สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวป้อมขอรอคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็พอดีว่าแดด อัน น้ำก็บกคอเนาะ เลยว่าสิพาพี่น้องมา ใส่เบ็ดกบเนาะพี่น้องมื้อนี้ นั่นก็สิเป็นไม้ที่เฮาสิใส่พี่น้อง ก็ถือว่าคักอยู่ เฮาสิใส่ลองเบิ่งเนาะว่าสิมานบ่มื้อนี้ มื้อนี้มาคนเดียวบ่ดำยังไปหากินเนาะเพิ่นยังเข้าดง บางทีอาจสิพาเพิ่นมาการตอนแลงเนาะโอเคพี่น้องไปหาเลาะใส่ก่อน อันนี้ก็สิเป็นไม้ที่เฮามาใส่มื้อนี้พี่น้องก็สิเป็นหนองสาเนาะ นี่เฮาก็ได้ใส่ไปแล้วหลายล้างเติบเนาะ <coughs> มื้อนี้เฮามาลุ้นกันว่าสิมานบ่พี่น้อง คำแล้วพี่น้อง ใส่ เพื่อสิทั่วน้องเนาะจนคำผู้เดียว ถือเลยพี่น้องตัวหนึ่งนี่ตัวบางไงนี่ ตรงนี้แหละลืมถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> มาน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 พี่น้อง ไปเอาของมาลืมของใส่ตกย่างก่อน ครับเพื่อไปจังสิเอาของมาเนาะ อืมเช็ดเขียดจะหน้าน้อย กินกี่กระเดือนบ่ได้จับ มาพี่น้อง ปลดเอาก่อนเนาะสองโต้ทั้งกบกินนี่พี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ถ่ายเนาะกินนี้ฮะ ปลดแล้วจังได๋หุบมือวัดเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง มานมานเขียดจะหน้าก็เอาพี่น้องมาปลดก่อนบ่ทันได้กินเหยื่อซ้ำนี่ ถือเบ็ดก่อนปลดกันเขียดก่อนพี่น้อง มาพี่น้องตอนนี้เราก็ ออกมายามเบ็ดกบเนาะหลังจากที่เมื่อกินข้าวเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ถึกแล้วพี่น้องนี่ มาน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 โอ้ตัวบางไงเติบพี่น้อง โอ้ บ่าวป้อมใส่พี่น้อง เรียบร้อยเรียบร้อยมานมานมาน โอ้บ่ดำไปก่อนเลยมา ปลดกบก่อนพี่น้องอ่ะอาจสิบ่เห็นตอนปลดเนาะ โอ้ หลังจากที่กินข้าวแล้วพี่น้องออกมา เรียบร้อยเลยโอเคโอเคปลดก่อน แล้วมันไปเนาะ พี่น้องเสียงยัง หลังใกล้ๆกันนี่พี่น้องอือ ถืออีกแล้วพี่น้องถืออีกแล้วโอ้ ขอไปเด้อ ถือบ่เสียงยังพี่น้อง อือ ถือเฉยพี่น้องถือเฉย นี่ เห็นบ่ตรงใหญ่นี่พี่น้องตรงใหญ่นี่ อ๋อประมาณเลยพี่น้องใกล้ๆกันเลย โอเคไหม ปลดก่อนปลดก่อนจำสิหลุดเนาะ มัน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 ใกล้ๆกันเลยอ๋อถึงแล้วพี่น้อง นี่ มาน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  โอ้ถือเฉยไป เห็นบ่ นี่ อ่ะปลดก่อนปลดถืออีกแล้วพี่น้องนี่ ทีนี้กระปูกินไปตัวหนึ่งเนาะล้างก่อน แต่ว่าตอนนี้ถืออีกแล้วนี่ มาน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 รอบเด็กรอบเด็ก มาปลดกบก่อนพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ปานใด พอได้ปนมื้อเช้าถือเด้อพี่น้อง มัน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  ตัวที่สี่ตัวที่สี่ นี่ แต่ตอนนี้ก็เด็กเลยพี่น้องฝนก็สิตกเลยเนาะ อ่ะขอปลดกบก่อน พี่น้องถือเปปลาคอ <laughs> ใส่เบ็ดกบถือปลาคอพี่น้องเอ้ย โตบ่ใหญ่ปานใดพอได้ต้มได้ปิ้งมื้อเช้าเอ้า เอ้าหลุดไป <laughs> โอ้ยจะเป็นคัก <laughs> หลุดไป โอ้เป็นตาหน่ายเด้ <laughs> ว่าแล้วนะมุตตาจะได้กรูดหลุดดีๆ โอ้ยตายตายมันช่วยพี่น้อง อ่ะเกาะเหยื่อก่อน <laughs> เชือกกินทราย <laughs> เอาดาบมาจับกู อันนี้ก็สิเป็นกบที่เขายามกลางคืนพี่น้องก็สิประมาณนี้เนาะก็ได้เอียนนะพี่น้อง มาลุ้นมันเช้าว่าสิได้จากโตเนาะ ก็ได้พอ
สบายดีพี่น้อง สบายดีตอนเช้าๆเนาะ เอาหลังจากเมื่อคืนนี่ก็ ฝนตกพี่น้องใส่เบ็ดกบก็ตอนนี้มันก็เปลี่ยนเป็นเบ็ดปลาแล้วแหละ <laughs> แต่ว่าเฮาสิมายามตองเนาะเบิ่งพี่น้องน้ำ น้ำรวดคัน ถึกบ่ถึกบ่จักต้องใช้สิ บ่ชงดอกนี่ฮะน้ำรวดคันนี่ฮะ มันสิถึกปลาหรือถึกขี้เหงื่อพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะ <laughs> ไหลออกด้วย เออ ถึงงูเลยพี่น้องโอ้หมานขนาด ไปตี อ๋อ ให้กระตึงอยู่บนตอนนี้ ให้ประดำยามพี่น้องที่ถือบ่ ไปซิวบ่เฮ้ย งูยังอีเอ้ย มันหลายตายแต่ว่า มันยังมันขี้เหงื่อนะ พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูดิถือปลาใหญ่ <laughs> กระโดดไป อ้าวโก ก้อนขี้ดินบ่ บ่ลูกเอียน เปิดดูเลยมีบ่ โอ้ยพี่น้อง โอ้ยอันนี้ <laughs> โอ้ยถือแต่ปลาซิว บ่มีปลาใหญ่พอโต ใช่งูแต่ไปเลย โอ้ย เฮ้ยงูนะ มานมานพี่น้องมานนี่ เบิ่งดู อากู อากู น้ำลวดนะคืนนี้แห้งพวก ฮะ เท่านั้นแล้ว เอาแล้วพี่น้อง เขาใส่เบ็ดกบ ไผมาเปลี่ยนเบ็ดเฮาเป็นไปใส่เป็นเบ็ดปลานี่พี่น้องมึงดูนี่ เห็นแต่ปลายคันนี่ คือว่าใส่เบ็ดกบนะเมื่อคืนนี่นะ เบ็ดปลาพี่น้องเบ็ดปลานี่นี่โยดู <laughs> นี่โอ้ มาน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  โอ้เขาใส่เบ็ดปลาให้พี่น้องถือเฉยน้อง น้ำท่วมเบ็ดผลของน้ำท่วมเบ็ดพี่น้องนี่ อ้าวโตแม่ไข่นี่นี่ แม่ไข่นี่นี่ ไปเถอะ แยกใช่ มันจะแตกลาย <laughs> ระวังเด้อ มานพี่น้องปลาดุกอ๋อ คมม่วงวะ ดูมันกินขี้กระเดือนลายบ่ พอเดี๋ยวเหอะแข็งกันเลย อือ โอ้ยเขาใส่เบ็ดปลาให้พี่น้องแต่พอแล้วจะบ่ได้กบบ่จักเขาใส่เบ็ดปลาให้ มันกินหยังวะ กินเหยื่อลายบ่ นวลนวล เมื่อคืนนี่ก็ถึกปลาดุกปลาคอลู ฮะได้กบตัวหนึ่ง กับปลาดุกตัวหนึ่งพี่น้องตอนเช้านี่ อ๋อ ตุกนาพี่น้องเรือก็เฮ้อ แซ่บแซ่บไปสิ เออ ตอนนี้เราก็ กู้เบ็ดเรียบร้อยพี่น้องได้ สองโตซ้ำพี่น้องเห็นเลยพี่น้องตอนเช้าปลาดุกกับกบน้อยตัวหนึ่งนั่นแหละ บ่มาปานใด มาเบิ่งรอบนี้พี่น้องสิถือเพียง ใช้ชีวิตแต่ปลาซิวแล้ว ยังเชียว ปลาซิว ปลาซิวเอามาอุ มันเป็นปลาซิวเนาะ ปลาใหญ่บ่ได้เอือบจากนี้ โอ้แล้ว คือทางตะปู ใช่ใช่งูตะแหมันออกแล้วนะ กูว่าอยู่ในนี้ ชอบกับพื้นเลยเชียว นี่เชียว ปลายัง ฮะ โอเคยังเดี๋ยวๆกบนะกบ ฮะกบ ถือกบ เอาเข้ามาได้ไหมออก ถือกบเชียว อ๋อเพิ่งกระสอบพี่น้องเพิ่งกระสอบ น้ำกินเหยื่อ งามเนาะรอบนี้เนาะ บ่มีบ่มีอะไร ตอนนี้เราก็มาเพื่อนเลยพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งปลาตองครับพี่น้องช้ำชีเลือ ใช้เจียวกบ ถือกบตัวหนึ่งพี่น้องตรงอะ ใส่คองได้ไหม ปลาโตง เบิ่งปลาโตงพี่น้อง มีแต่ขี้เหงื่อ จะปู ใช้นางจะปูเลยนาง นั่นจะจะปู ยังนะ ฮะ จับมันนะแม่ บ่ถือ เออมันก็สิไปสั้นนำแหละ ทำนี่แหละพี่น้อง มีกบเก่าในจากสามตัว
ไข่นะแอด อ่า
ยังลูก เฮ้ย ไม่ใช่อึ่งอ่างโอ้บ่ใช่อึ่งอ่างอ่ะ ฮะ เอาเอาเอาตายมันนี่ เอาเอา ไปแล้วไปแล้วพี่น้อง เออเอาแม่ปลาดุกนี่เอาไหม แจ็คหมอทางอยู่พุ่น อ๋อเอาแม่แป้งกับครูมาด้วย ทางมาด้วย โอเคพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็ซ้ำนี้แหละ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นางวันดี <laughs> บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้าขอดูนางบ๊ายบาย บ๊ายบายดู เอ้า เฮ้ ฮะฮะ
ใช่จบ แม่นบ่จบ